ผมจะมาสอน วิธีเก็บตังค์ครับ สวัสดีครับ ผม บอยภูมิไม่รักแบงค์พัน วันนี้ ผมจะมาสอน วิธีเก็บตังค์ครับ
Okay.
บางคนหรือหลายคน อาจจะเก็บตังค์ไม่อยู่ เก็บตังค์ไม่อยู่ปัญหาเรื่องเก็บตังค์ วิธีง่ายๆครับ วิธีที่หนึ่ง ก้มลงไปเก็บครับผม นี่ครับ What the fuck? ผม บอยภูมิแม่แบงค์พัน ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
Hey mamacita จะพาเธอไปดู